สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมอยากให้ทุกคนแชร์คนละหนึ่งครั้งแล้วตั้งใจฟังรายละเอียดจนจบคลิปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีมูลค่าสูงถึง 20,000 บาทนะครับท่านฟังไม่ผิดหรอกครับมีมูลค่าสูงถึง 20,000 บาทนะครับท่านตั้งใจให้ดีนะครับตั้งใจฟังรายละเอียดของคลิปให้จบนะครับดูจุดจ่ายตังค์ให้ดีวันนี้ผมจะมาแนะนำข้อมูลของเหรียญนี้กันครับ ในส่วนของเหรียญนะครับที่ท่านได้เห็นอยู่นี้คือเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับซึ่งด้านหน้านั้นจะเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9นะครับจะมีข้อความอยู่ฝั่งซ้ายว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรนะครับด้านล่างนั้นจะเขียนคำว่ารัชกาลที่9ครับ ด้านหลังเป็นแบบไหนขออนุญาตพลิกเหรียญนะครับให้ทุกคนดูก่อนนะครับแล้วก็ฟังข้อมูลดีๆนะครับในส่วนของคลิปนี้จะมีด้วยกันอยู่2เหรียญเหรียญที่มีราคากับไม่มีราคานะครับผมจะเปรียบเทียบให้ท่านดูนะครับในส่วนของเหรียญนี้ครับด้านหลังนะครับจะเป็นเรียกว่านะครับเป็นตราสัญลักษณ์นะฮะฉลองสิริราชสมบัติครบ50ปีนะครับซึ่งจะมีข้อความกำกับอยู่ด้านหลังนะครับฝั่งซ้ายนั้นเขียนคำว่าฉลองสิริราชสมบัติครบ50ปีกาญจนาภิเษกฝั่งขวานั้นเขียนวันที่บอกก็คือ9มิถุนายน 2539 ประเทศไทยด้านล่างบอกราคาคือ1บาทนั่นเองครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีนะครับยอดการผลิตหรือว่าข้อมูลการผลิตนั้นสูงถึง 272,512,000 เหรียญครับส่วนใหญ่ที่พบเจอนะครับสำหรับนักสะสมที่เจอกันก็คือในเรื่องของเหรียญที่เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับในเรื่องของเหรียญที่เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับถ้าหัวกลับนั้นมีราคาแน่นอนแต่เป็นเนื้อนิกเกิลใช่ไหมครับแบบนี้เขาเรียกว่าเนื้อนิกเกิลนะฮะซึ่งผลิตออกมา200กว่าล้านนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับนักสะสมเนี่ยไปค้นเจอนะครับอีกเนื้อหนึ่งนะครับที่เราจะให้ทุกคนดูก็คือนะครับเป็นเนื้อลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ใครไปเจอเหรียญแบบนี้นะครับซึ่งเป็นเหลืองๆเงาๆแบบนี้นะ เงาๆเหลืองๆแบบนี้นะครับก็คือเหรียญ1บาทนี่นะฮะขออนุญาตนะฮะซูมหน่อยนิดหนึ่ง นะครับนี่ฮะขออนุญาตนะถ้าใครไปเจอนะครับ1บาทเงาๆเหลืองๆแบบนี้นะครับให้ทุกคนนะฮะสังเกตง่ายๆเลยนะครับนะฮะแต่หัวตรงหัวกลับผมไม่ซีเรียสนะครับหัวตรงหัวกลับผมไม่ซีเรียสนะขอให้เป็นเหลืองๆแบบนี้แล้วทุกคนไปที่ร้านทองครับ ไปพิสูจน์ดูนะครับไปลองตรวจดูนะถ้าเกิดว่าเหรียญเหลืองๆแบบนี้เป็นทองคำนะครับเป็นเนื้อทองคำนะถ้าเกิดว่า1บาทของท่านนี่เป็นเนื้อทองคำนะครับเรายินดีที่จะประเมินราคาให้สูงสุดนั้นอยู่ที่เหรียญละ 20,000 นะครับนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อทองคำแบบนี้นะครับประเมินราคาสูงสุดอยู่ที่ 20,000 ต่อเหรียญนะครับถ้าใครมีก็ติดต่อมาขายให้เราได้นะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ขออนุญาตนะครับแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนิดนึงเพราะว่ามือใหม่อาจจะไม่ทราบกัน วันนี้ผมมีเหรียญมาบอกกับทุกคนด้วยอยู่2เหรียญ3เหรียญด้วยกันนะครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับหลายคนนั้นส่งเข้ามานะครับ ในส่งเข้ามาเนี่ยนะฮะเหรียญแบบนี้นะครับบางคนก็บอกว่าประเมินราคา 20,000 30,000 200,000 300,000นะครับต้องบอกว่าเหรียญแบบนี้นั้นยังไม่มีราคานี่ครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับบางคนนี่ดูข้อมูลกันมานะครับต่างๆนานาไป นะครับบางคนก็บอกว่า2520ราคาเป็นแสนจริงๆแล้ว2520เนี่ยนะครับเหรียญรวงข้าวเนี่ยมีเยอะ นะฮะต้องบอกว่ามีเยอะนะครับเพราะว่าผมเองก็นะครับพบเจอเยอะเพื่อนๆส่งมาเยอะเรายังไม่ได้รับซื้อนะครับส่วนใหญ่ที่เจอ2523นะครับจะเป็น2523หรือ2520รวงข้าวรุ่นนี้เรายังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่าบางคนนั้นนะครับส่งมาประเมินราคาสูงถึงหลักแสนนะครับ100,000 บาทก็มีนะครับหลายๆคนอาจจะดูข้อมูลมาต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่านะครับมีการทำใบรับรองเนี่ยก็ระวังกันนิดนึงนะครับที่นี่ไม่มีการทำใบรับรองนะครับฝากแชร์ไปบอกเพื่อนๆนักสะสมด้วยถ้าขายที่นี่ไม่มีใบรับรองนะครับเหรียญนี้ยังไม่ได้ซื้อนะครับผมยังไม่ได้ซื้อนะสำหรับเหรียญ50 สตางค์นะครับจะเป็นปี20นะฮะ2520หรือ2523ผมก็ยังไม่ได้ซื้อถ้าเป็นหัวกลับแบบนี้ถ้าหัวตรงผมประเมินราคาให้อยู่แต่ไม่ใช่ว่าเป็นแสนนะครับและอีก2เหรียญนี้นะครับ2เหรียญนี้ที่เพื่อนๆทางบ้านเนี่ยแบบนี้นะครับเหรียญ5บาท นะครับเขาเก็บได้นะครับ เขาเก็บจากการซื้อของนะครับขายของนะครับในตลาดหรือว่านะครับในหมู่บ้านของเขานั่นเองนะครับก็นะฮะเจอ2เหรียญมานะครับ2เหรียญนี้เราซื้อด้วยเหตุผลง่ายๆนะครับเพียงแค่ทุกคนพลิกหลังกลับมาเนี่ย พลิกหลังกลับมาอย่างนี้นะครับขอแค่เหรียญของคุณนะครับเป็นปีพศนี้เราซื้อเลย คือ2546นะครับเราซื้อเลยนะครับ2เหรียญนี้เราซื้อนะ2546ทำไมซื้อครับเพราะว่านะฮะจำนวนการผลิตนั้นอยู่อันดับที่2ก็คือ 182,000 เหรียญเท่านั้นถือว่าไม่เยอะนะครับก็รับซื้อให้นะครับถ้าเป็นปี46นะครับทั้ง2เหรียญอย่างนี้นะครับบางเหรียญก็เป็นปี40นะถ้าปี40นั้นจะแพงกว่า46นะครับถ้าเกิดว่าใครเจอก็นะครับสามารถที่จะนะครับแอดไลน์ ID ของเรามานะครับเรายินดีที่จะนะฮะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนะครับ ไลน์ ID ของเราก็โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับนี่ฮะที่ท่านได้เห็นอยู่นะครับนะฮะมี2 ID นะครับก็แอดมาถ่ายภาพคมๆนะครับถ้าใช่สิ่งที่เราต้องการนะครับเราจะประเมินราคากลับนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกคนต้องฟังรายละเอียดของคลิปเนี่ยอย่างละเอียดที่สุดจนจบคลิปมีค่อยติดต่อมาไม่มีก็เอาความรู้ติดตัวไปนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ